วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียน แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ถวายตนเป็นพุทธบูชา
การประกวดรถบุพชาติจากวัดและโรงเรียนต่างๆ
ตักบาตรพระสงฆ์ 86 รูป
แห่อัญเชิญรอยพระพุทธบาทจากอินเดีย เพื่อประดิษฐานใต้อุโบสถวัดนาคปรก
เจริญพระพุทธมนต์สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพระราชกุศล
ร่วมฟังปาฐกถาธรรม ในงานสัปดาห์เผยแผ่พระพุทธศาสนา
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา คณะสงฆ์เขตภาษีเจริญ ในวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ณ Wat Nakprok ภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร 02
467 2380
อาสาฬหบูชาธรรมยาตราคุ้มครองโลก